ตอนนี้พบกับว่าที่แชมป์ True AF6 คนแรกกันเลยดีกว่านะครับ พบกับ V6 ครับซานิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับซานิ เรายืนคุยกันดีกว่าอาวาสเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหมเพราะเปลี่ยนจากที่โน่นมาที่นี่ใหญ่กว่าคนเยอะกว่า
ใหญ่กว่ามากมากเลยค่ะมากเลยค่ะ
มากนะครับ ความตื่นเต้นก็สูงกว่า
สูงกว่าเยอะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาถามนิดเดียวว่า12สัปดาห์ในบ้าน True AF6 ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเหตุการณ์อะไรไหมที่ทำให้ พอ ซานิคิดถึงปุ๊บต้องยิ้มเลยอะ ที่ประทับใจแล้วก็ นึกปุ๊บต้องยิ้มเลย
หมายถึงในบ้านน่ะเหรอคะ
ในบ้านครับ12สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ไหนก็ได้
หนูว่าสัปดาห์แรกค่ะ
สัปดาห์แรก
นึกที่ไรก็ยิ้มทุกทีเพราะว่าเพื่อนอยู่กันครบ12คนค่ะ
เพราะ อะไร เพื่อนอยู่กันครบ12คน
ค่ะ
หันไปปะหน้าคนนี้ก็ใช่คนโน้นก็ใช่นะครับทุกคนเป็นเพื่อนเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ทีนี้อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้ยิ้มทุกๆครั้งไปทีนี้มันมีเหตุการณ์อะไรไหมในสัปดาห์ไหนที่ นึกถึงปั๊บน้ำตาร่วงทุกครั้งไป
เป็นสัปดาห์ที่ คุณแม่เข้ามาค่ะ
อ๋อคุณแม่เข้ามา
คุณแม่เข้ามา
ตอนนั้นกี่สัปดาห์แล้วที่ไม่ได้เจอคุณแม่
โอ้นานประมาณ6 สัปดาห์แล้วมั้งคะ
6 สัปดาห์ถึงได้เจอคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนั้นทำไมถึงได้เจอนะ
เพราะว่าเป็นวันแม่พอดีค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อวันแม่พอดีนะครับ
แล้วก็คุณแม่เข้ามาเพื่อที่จะยื่นเพลงให้ร้องในหลังวันแม่ค่ะ
ความรู้สึกเหมือนจากกันไป40ปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะเหมือนจากไปนานมาก
ใช่ไหมฮะเจอพับน้ำตาร่วงทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นเป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่งถึงน้ำตาไหลนะครับมันมีประทับใจทั้งรอยยิ้มประทับใจทั้งคราบน้ำตา
ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่บังคับมาเลยนะครับเขาบังคับมาเลยว่า
ค่ะ
รางวัลสุดยอดนักล่าฝันเนี่ยมันมีความสำคัญกับซานิอย่างไรบ้าง
มันมีความสำคัญไหมคือมีนะคะ แต่ไม่ได้ทั้งหมดของชีวิตหนู เพราะว่าถ้าสมมติว่า หนูไม่ได้รางวัลนี้ แล้วเพื่อนๆได้ มันก็ไม่ได้ถือว่าชีวิตหนูจบลงตรงนี้ค่ะ เพราะว่ายังมีคนที่เขาแบบ อุ้มชูหนูอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่า รางวัลมาโดยที่หนูไม่มีคนเหล่านี้ค่ะ แค่รางวัลนั้นหนูไม่ต้องการ หนูไม่อยากได้ค่ะ
เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งนะครับ entertain เก่งแล้วเธอก็ยังพูดเก่งอีกด้วยนะครับพร้อมนะครับซานินะ
พร้อมค่ะ
เอาใจช่วยนะครับตัวตู้ถุงเป็นกำลังใจให้กับซานิ V6 ครับเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็จะไม่ไหว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย เวลาก็เดินไปไม่รั้งรอวันเดือนและปีมันยิ่งล่วงเลยใครมัวแต่ลีลาไม่รู้ต่อระวังไม่ทันกินนะเพื่อนเออคนเราไม่มีโอกาสที่สองกันได้บ่อยลอยมาเดียวเดียวก็ผ่านไปแล้ว คนเราไม่มีโอกาสจะให้แก้ตัวบ่อยครั้ง อย่างที่หวัง no no รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอ ก็ชีวิตไม่ยืนไม่ยาวสักเท่าไหร่ รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำไม่ไหว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย โครงการอะไรมีกี่แผนการจะดำเนินอะไรไปแล้วบ้างเลยจะทำอะไรเพื่อคนคุ้นเคยควรทำอย่ารอเลยเดี๋ยวไม่ทันคนเราไม่มีโอกาสที่สองกันได้บ่อยลอยมาเดียวเดียวก็ผ่านไปแล้ว คนเราไม่มีโอกาสจะให้แก้ตัวบ่อยครั้ง อย่างที่หวัง no no รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอ ก็ชีวิตไม่ยืดไม่ยาวสักเท่าไหร รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำไม่ไหว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย Hey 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 He said, tell said, God, but it's so bad, like What do you think and what you gonna do? Let's do it just like I do. Saturday night. รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอ ก็ชีวิตไม่ยืนไม่ยาวสักเท่าไหร่ข้างหลัง รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำให้ไว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตายขอเสียงฝั่งนี้หน่อยแล้ว ตรงกลางหน่อยแล้ว ทางนี้ด้วย One two three up รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำให้ไว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย Yeah. ได้เกิดมาครั้งเดียวจะอยู่ให้คุ้มต่อไป ชีวิตนี้ สั้นจะตาย ขอบคุณค่ะ
เชียร์ซานิโหวต V6 ครับ นี่เป็นว่าที่แชมป์ True AF6 คนที่หนึ่งนะครับ